สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึง หก เพลงพื้นฐานในการใช้กับเพลงนมัสการนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งผมให้ชื่อว่าเพลงสู่เสรีภาพนะครับ เพลงนี้ก็จะมีแค่สี่คอร์ด G E minor C แล้วก็ D เราอาจจะใช้การสตัมป์ลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นหยุดขึ้นหรือจะใช้ลงลงขึ้นขึ้นลงแบบนี้ก็ได้นะครับ เพลงที่สองผมให้เป็นเพลงในที่ลึกลับนะครับในที่ลึกลับก็จะใช้ลงลงขึ้นขึ้นลงหรือจะใช้ลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นหยุดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างวิดีโอนะครับอีกครั้งหนึ่ง เพลงที่สามชื่อว่าเพลงไฟไฟไฟนะครับเพลงนี้ถ้าเราอาจจะเจอกันบ่อยในคีย์ F แต่ว่าเราสามารถใช้ในคีย์ G ได้นะครับ มี G มี E minor มี A minor แล้วก็ D นะครับ ไฟไฟไฟขององค์พระเจ้าลอยลงมาเหนือพวกเราแบบนี้นะครับ เพลงที่สี่เพลงที่สี่เป็นเพลงช้าเราก็จะใช้การฝึกสตัมป์แบบเพลงช้าที่ผมสอนมาใน อี พี กันก่อนนะครับ ชื่อว่าเพลงโอข้ายกพระนามพระองค์นะครับ โอข้ายกพระนามพระองค์แบบนี้นะครับ เพลงที่ห้าชื่อเพลงว่าข้ายอมทุกสิ่งนะครับ เพลงนี้จะมีคอร์ด B minor ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับการฝึกจับเปลี่ยนคอร์ดไปมาได้เป็นอย่างดีนะครับ และเพลงสุดท้ายชื่อว่าเพลงพระเยซูเป็นที่รักของข้านะครับ เหมือนในแบบฝึกหัดที่ผมสอนนะครับ ใช้การสตัมป์คอร์ดแบบเพลงช้า ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลง หรือจะใช้ลงลงขึ้นขึ้นลงลง หรือจะใช้ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยน หรือจะใช้ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้หลายอย่างนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ พระเจ้าอวยพรครับผม